ryuisnow สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเรากลับมาที่การรีวิวกล่องกันดีกว่านะฮะกล่องที่แล้วนะครับ อี พี หนึ่งของเรานะครับเป็นควันหลง สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งอ่าผม F อามาโดไปหลายตัวเหมือนกันนะฮะก็ใช้บ้างก็เริ่มเริ่มใช้บ้างแหละนะฮะซื้อมาก็ต้องได้ใช้นะครับ กล่องที่สองครับจะได้ ในที่สุดครับพิมรี่พายก็มาถึงผมจนได้นะฮะคือ ความอยากลองหนึ่งสองคือ เหมือนเหมือนในใน inbox อ่ะผมก็ถามไปว่าเอ๊ะของจะมาเมื่อไหร่บลาบลา คือทางแอดมินก็บอกว่าของมาแล้วเนี่ยก็ให้รบกวนช่วยรีก็เรียกว่าอะไรไม่ไม่ไม่เชิงไม่ไม่เชิงช่วยรีวิวแต่ให้ถ่ายเป็นคลิปเอาไว้นะครับว่าเอ้ของที่ได้อ่ะครบไหมยังไงบ้างนะครับเพื่อที่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเนี่ยคุณสามารถเอาไปเคลมได้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าพิมรี่พายที่ผม F มาเนี่ยมีอะไรบ้างแต่แน่ๆครับไม่ใช่กล่องสุ่มนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับผม โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผม F อะไรไปบ้างนะครับใน ร้านพิมรี่พายนะฮะแกะเรียบร้อยแล้วนะครับพอดีถ่ายคลิปเอาไว้เผื่อแบบส่งให้แอดมินนะครับอ่ะ เปิดมาปุ๊บอย่างแรกเลยครับ นี่ไม่อันนี้ไม่ใช่ที่สั่งนะครับ คือเขาจะส่งเหมือนเหมือนเขาจะ วางไว้ข้างบนเลยนะฮะเป็นบับเบิ้ลเนาะ อ่ะมาดูกันนะครับ ผมสั่งถ้วยร้อนนะครับไป สองรสนะครับก็คือนี่ อุด้งหมูสับนะครับนี่นี่นี่ ตราแม่อีพิมนะฮะ แล้วก็มี แม่อีพิมเหมือนกันครับเป็นก๋วยจับยวนครับผมนี่นี่สองถ้วยนะครับ ราคาอยู่ถ้วยละห้าสิบห้าบาทเหมือนได้ยินมาว่าราคาเนี้ยจะเป็นน่าจะเป็นแบบเร็วๆนี้จะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะฮะก็เลยรีบกด <laughs> โอเคแล้วก็มี นี่จ้า เป็น โฟมมิ่งวิปนะครับ ยี่ห้อจูปาจุบนะฮะคืออันนี้เนี่ยมันจะมีเป็นแบบว่า อาบน้ำและล้างมือนะครับได้ในขวดเดียวนะฮะมันมีหลายกลิ่นมากเลยคือใจอยากได้กลิ่น อ่าโคลา แต่ที่เราได้มาคืออะโลเวล่า <laughs> อาอาเหมือนกันนะฮะไม่เป็นไร ขำๆนะครับ ใจใจอ่ะคือเราอยากได้กล่องสุ่มเหมือนกันนะคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ไม่ใช่ไม่มีช่วงหนึ่งคือ ก็ช่วงหนึ่งนั่นแหละ <laughs> จะมีเหมือนกับว่า อ่าโพสต์ว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ F กล่องสุ่มนะครับ แต่ก็ไม่ทันนะฮะ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ ถ้ามีกล่องสุ่มมานี่เราไม่พลาดทำคอนเทนต์แน่นอนนะครับ อันนี้ครับผม อันนี้ต้องบอกว่า อยากกินเหมือนกันนะ มันเป็นนมกระป๋องอ่ะ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวฉีกให้ดูนะเอ้ยเดี๋ยวไม่ให้ฉีกเดี๋ยวแกะให้ดูครับ โทษที อ่า ต้องบอกว่า บับเบิ้ลมาอย่างดีนะฮะ <coughs> เฮ้ นี่จ้า นี่นี่ แม่ นี่จ้า เป็นนม นมอะไรสักอย่าง เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับว่า นมกระป๋องอันนี้เนี่ยที่เราเอฟมาจากพิมรี่พายอ่ะ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ โอเค นี่ก็ประมาณนี้ครับผม เอาแบบ ย่อมเยาย่อมเยา <laughs> แต่ก็เหมาไปคือค่าส่งราคาเหมาอะคือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ จะเอฟให้เยอะกว่านี้นะฮะ ให้มันคุ้มกับค่าส่งนะครับ อ่ะ คลิปหน้าจะไปทำอะไรติดตามกันได้ใน ryuisnow นะครับ งั้นวันนี้ก็บ๊ายบาย